มันมีโอกาสที่เราจะกลับมาอ่านหนังสือเล่มเก่าไหมแม่
มีโอกาสอะไรเธอเขามีลูกแล้วค่ะ
อ๋อเขาไปเติบโตของเขาแล้ว
ใช่ เขาเลิกกับฉันเดือนธันเอ่อโนประกาศเลิกยี่สิบแปดธันวา
งั้นก็โน
ก็น่าจะไม่มีโอกาสแล้วน่าจะแบบว่าเส้นว่าเส้น
มันขนานไปแล้วแม่
เส้นมันขนานไปแล้วไม่มีละไม่มีละ
ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันเหมือนว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาสักพักแต่แม่เลือกที่จะยังไม่
อ่ะฮะ เงียบ
ยังเงียบ
ดูก่อน
ยังเงียบแล้วก็เหมือนคนอะแค่เอ๊ะอ๋อตรงที่แม่ประกาศในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการ
อ๋อไม่ได้เปลี่ยนเบอร์ผู้จัดการเปลี่ยนเออเบอร์เบอร์ผู้จัดการเบอร์เดิมแต่เปลี่ยนคน
นั่นแหละที่แม่มาประกาศ
เปลี่ยนคนใช่เปลี่ยนคน
คนก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเพราะโดยปกติ
อ่า
แม่จะไปคู่
ไปคู่กัน
หรือไม่ก็ธาตุเดี่ยวแต่เขาจะเป็นคนที่ โอบอุ้มคือ
คอยดูแล support
อา support รวมถึงคิวใดๆพอแม่ประกาศปั้งคนก็เอ๊ะอ๋อ
อือหือ อ่า
ตอนนั้นแม่ยังไงตั้งใจว่าเออเดี๋ยวจะพูดหรือคิดว่าจะแบบปล่อยไหล
ไม่หรอก กะว่าอะไรปะคะเดิมทีเนี่ยจะยังไม่ประกาศเพราะว่ากะว่าเอ้ยเราลองออมชอมและแยกบ้านกันอยู่ก่อนเผื่อมันไปกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่มันว้าวุ่นเหลือเกินในทางเขาและทางเราด้วย
อืม อืม
บอกไม่ถูกว่าทำไมมันถึงว้าวุ่นได้ขนาดนั้นในความเป็นเขาและความเป็นเราด้วยมันว้าวุ่นกันไปหมดกลายจากเรื่องตรงนี้มันก็เรื่องใหญ่อยู่แล้วเดิมทีหนึ่ง
อืม
point และกะว่าโอเคให้ไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อฟีชกันไว้ว่าให้ต่างคนต่างใจเย็นแล้วดูกันว่าเป็นยังไงแต่สุดท้ายอ่ะฝั่งเขาก็ร้อนรนที่จะแบบอะไรก็ไม่รู้ใช
อะไรก็ไม่รู้
่
ซึ่งเรื่องราวอะจำได้ว่าแม่เคยออกรายการหนึ่งแล้วตอนนั้นก็โอ้โหร้องไห้ว่า เรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของจักรยานเป็นเหตุอันเนี้ย่
อ่าฮะ อืม ใช
มันเกี่ยวด้วยเหรอแม่
เดิมทีเหมือนมันจะไม่เกี่ยวแต่ไปไปมาเออมันก็เกี่ยวเหมือนกันคืออะไรปะคะเวลาคนเรามันอยู่ด้วยกันมามากๆค่ะณปภาแล้วก็อีกคนนึงเราจะไปทางนี้แต่อีกคนนึงจะไม่ไปอ่ะ
อ๋อ จะมาเออ
จะไม่ไปแล้วก็ เขาเรียกว่าบริหารเวลาไม่ได้ บริหารเวลาไม่ได้มันก็เลยเป๋กลายเป็นว่าคุณอยากได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปอยู่ตรงนู้นหมดแต่ฝั่งนี้ต้องทำงานแล้วฝั่งนี้ก็จะไปทำงานแล้วฝั่งนี้ก็อยากจะไปอีกทางนึงมันก็เลยหาเส้นทางมาบรรจบกันไม่ได้จริงๆแล้วถ้ามันหาเส้นทางมาบรรจบกันได้มันก็คงจะโอเคแต่ทีเนี้ยมันดันเป็นเส้นทางที่เอ้าอยู่ดีๆเธอก็ไปเตลิดไปเลยไปไกลโลดโดยที่แบบ
อ่ะ อ่ะ โอ้
เขาเป็นคนดีมาตลอดเลยนะคะแล้วพอเขาเริ่มเตลิดเขาคงแบบธาตุไฟเข้าแทรกอะไรอย่างที่บอก
เออ
อืม
ใช่ใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าตลอดเวลามันก็เคยไปในทิศทางเดียวกัน
ใช่ใช่แต่ถ้าแบบ balance balance กันดีๆมันก็น่าจะดีได้
อ่ะแต่สมมุติว่า ซึ่งแม่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้เธอเลี้ยวซ้ายซะหน่อยแต่เธอเลี้ยวซ้ายแล้วเธอไม่เลี้ยวขวากลับมาด้วย
อ่า ใช่เธอไปแบบแปลกๆของเธอจนแบบใช่ไปจนแบบเฮ้ยมันมันมันไม่ใช่แล้วประเด็นคือเรื่องเนี้ยที่มันเกิดขึ้นเพราะว่า
ใช่ไหม
balance พังแค่นี้เลยคิดว่าเป็นเรื่อง balance พัง
มันเกี่ยวกับเราไหมว่าเอ๊ะ หรือไม่จริงๆไม่ใช่หรอกคือหมายถึงเกี่ยวกับเราที่เราไม่ได้
เราก็คงมีจิตมีเรื่องที่ไม่ดีด้วยแหละมั้งในสายตาของเขาอะไรเงี้ยมุมใครมุมมัน
เออแต่เราแต่หมายถึงความ
อืม
balance เนี่ย คือพี่เป็กกี้ก็อนุญาตไม่ใช่แบบว่าปิดถูกไหมอนุญาต
อนุญาต
แต่แค่มันล้นออกไป
โลนเออ
เราพยายามตีกลับเข้ามา
ใช่แล้วฉันเนี่ยไม่ใช่ว่าพอเอ๊ะแล้วไม่ใช่ว่าโวยวายเลยนะป้าพาเป็นคนที่เอ๊ะแล้วดูก่อนแบบเกิดอะไรขึ้นดูก่อนสังเกตพฤติกรรมของเธออะเธออย่างนี้หนึ่งเธออย่างนี้สองเธออย่างนี้สามเธออย่างนี้สี่แล้วก็
อืม
เฝ้าดูว่าสุดท้ายแล้วเจตจำนงในจิตเธอคืออะไรกันแน่
อืม
พอเห็นแล้วได้ชัดกระจ่างแล้วถึงได้อ่ะมาคุยกัน